สวัสดีค่ะ ใหม่หรือ MaiTimetoRead อีกเช่นเคยนะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกในคลิปนี้ค่ะ โดยคำถามในคลิปนี้จะอยู่บนหน้าจอนะคะ ก็คือคำถามว่าทำไมต้องเรียนกับ MaiTimetoRead สำหรับเหตุผลที่คุณต้องเรียนกับ MaiTimetoRead ก็คือ เพราะจากประสบการณ์จริงของใหม่เองในการใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานกับครูชาวอังกฤษในโรงเรียนนานาชาตินะคะ กว่า เจ็ด ปี รวมถึงการใช้ภาษาอังกฤษในที่ทำงานอื่นๆอีกด้วยนะคะ อีกรวมกว่า สิบ ปี โดยมีชาวต่างชาติทั้งชาวอังกฤษ ชาวอเมริกัน ชาวแคนาเดียนนะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติอื่นๆ ที่เราต้องใช้ภาษาอังกฤษในการพูดคุยสื่อสารกับเขาเพื่อให้เข้าใจซึ่งกันและกัน ทำให้ใหม่เนี่ยได้ทราบถึงปัญหาของคนไทยนะคะที่พื้นฐานภาษาอังกฤษไม่แน่น ทำให้ไม่สามารถใช้ภาษาอังกฤษในการพูดคุย แล้วก็สื่อสารกับพวกเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจากประสบการณ์กว่า สิบเจ็ด ปีในการเรียนภาษาอังกฤษของใหม่เองทั้งเรียนในห้องเรียนแล้วก็เรียนนอกห้องเรียนนะคะ แล้วก็ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเองด้วยเนี่ยทำให้ได้รู้ว่าจริงๆแล้วภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวแต่ยากเยอะด้วย แต่ใหม่ก็ต้องบอกก่อนว่า ใหม่ไม่สามารถบอกระยะเวลาที่เป๊ะๆในการฝึกภาษาอังกฤษสำหรับบุคคลแต่ละคนได้ ว่าจะใช้เวลามากหรือใช้เวลาน้อยแค่ไหนนะคะ ในการฝึกทั้งสี่ทักษะเพื่อให้ใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว โดยทั้งสี่ทักษะก็จะมีทักษะการฟัง พูด อ่าน แล้วก็เขียนนะคะ เพราะพื้นฐานของแต่ละคนที่ต่างกัน รวมถึงการมีอุปสรรคแล้วก็ปัญหาภาษาอังกฤษของแต่ละคนที่ต่างกันด้วย แต่ใหม่ก็มาค้นพบว่า ถ้าเราศึกษาแบบจริงจังกับมันนะคะ จริงจังจริงๆ และให้เวลากับมันมากๆเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาถึง สิบ ปีขนาดนั้นหรอกค่ะในการฝึกทั้งสี่ทักษะเพื่อให้ใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว และด้วยเหตุผลนี้นะคะทำให้ใหม่ได้คิดค้นคอร์สที่จะตอบโจทย์กับความต้องการที่หลากหลาย รวมถึงเพื่อให้เหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละบุคคลให้มากที่สุดขึ้นมาด้วย ซึ่งคอร์สนั้นก็คือคอร์ส English with MaiTimetoRead หรือว่าภาษาอังกฤษกับ MaiTimetoRead นั่นเอง และใหม่ก็ยังได้เขียนหนังสือสอนภาษาอังกฤษของตัวเองขึ้นมาด้วยนะคะ โดยเล่มนั้นก็คือนี่เลยค่ะ ชื่อว่า English is easy ภาษาอังกฤษใครว่ายาก เรียนรู้ภาษาอังกฤษง่ายๆ สไตล์ใหม่ Time to Read นะคะ ซึ่งเป็นเล่มที่อยู่บนหน้าจอนี้เลย โดยใหม่อยู่บนหน้าปกด้วยนะคะ ใส่เสื้อสีแดงอยู่นี้เลย โดยเล่มนี้เนี่ยเป็นการสะสมทักษะความรู้ภาษาอังกฤษของใหม่ทั้ง สิบเจ็ด ปีมาเลย แล้วก็เป็นการกลั่นจากประสบการณ์การใช้ภาษาอังกฤษของใหม่เองด้วยนะคะ ว่ามันไม่ได้ยุ่งยากหรือซับซ้อนอย่างที่หลายคนคิด และด้วยเหตุนี้แหละค่ะที่ใหม่เลยคิดค้นคอร์สนี้ขึ้นมา และทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องเรียนภาษาอังกฤษกับ MaiTimetoRead และ take course ของ MaiTimetoRead ค่ะ เราไปเจอกับ MaiTimetoRead ในคอร์ส English with MaiTimetoRead ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ